โรงเรียนบ้านเกิ้ง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่น เขต 2 ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินคุณภาพการศึกษาภายนอก จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและการประเมินคุณภาพ องค์การมหาชน สมศ โรงเรียนบ้านเกิ้งตั้งอยู่เลขที่ 25 หมู่ที่ 3 ถนนมิตรภาพ ตำบลบ้านไผ่ อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น มีพื้นที่ 23 ไร่ 2 งาน 93 ตารางวา มีเขตบริการ 6 หมู่บ้าน หมู่ที่ 3 ชุมชนโนนสวรรค์ หมู่ที่ 3 ชุมชนศรีบุญเรือง หมู่ที่ 3 ชุมชนบ้านข่าพัฒนา หมู่ที่ 4 หมู่ 4 พัฒนา หมู่ที่ 21 ชุมชนโพสวรรค์ หมู่ที่ 5 ชุมชนปอบิด เป็นสถานศึกษาขนาดกลาง เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนทั้งสิ้น 136 คน ระดับปฐมวัยจำนวน 25 คน ระดับประถมศึกษาจำนวน 57 คน และระดับมัธยมศึกษาจำนวน 54 คน บริหารงานโดยนายวิวัฒน์ นาลีกุล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเกิ้ง มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 19 คน อักษรย่อโรงเรียน บก. สีประจำโรงเรียนสีขาว หมายถึง คุณธรรมความบริสุทธิ์ สีแดง หมายถึงความเข้มแข็ง คำขวัญโรงเรียนเรียนดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม อัตลักษณ์ของโรงเรียน พลานามัยดี มากมีเงินออม ปรัชญาของโรงเรียน สุสสูสัง ละภะเต ปัญญัง ตั้งใจศึกษาย่อมได้ปัญญา เอกลักษณ์ของโรงเรียน เรียนน่าอยู่เคียงคู่ชุมชน ผลการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา ระดับการศึกษาปฐมวัย มาตรฐานที่ 1 การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านเกิ้งได้มีการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่มีกระบวนการที่หลากหลาย ในการพัฒนาคุณภาพเด็กปฐมวัย ส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน ด้านร่างกาย เด็กมีพัฒนาการด้านร่างกายแข็งแรง มีสุขนิสัยที่ดี และดูแลความปลอดภัยของตนเองได้ โดยโรงเรียนได้ส่งเสริมให้เด็กดูแลสุขภาพและออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ โดยจัดผ่านกิจกรรมต่างๆ อาหารกลางวัน อาหารเสริมนม และกิจกรรมการแปรงฟัน จึงส่งผลให้เด็กมีน้ำหนัก ส่วนสูงตามเกณฑ์มาตรฐาน และมีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงตามวัย ด้านอารมณ์จิตใจ โรงเรียนได้ส่งเสริมให้เด็กมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีและให้เกียรติผู้อื่น ด้วยการจัดกิจกรรมด้านศิลปะ ดนตรี กีฬา และนันทนาการ ด้านสังคม โรงเรียนได้ส่งเสริมให้เด็กมีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ และกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ ยอมรับความคิดและวัฒนธรรมที่แตกต่าง ด้านสติปัญญา โรงเรียนได้ส่งเสริมให้เด็กมีความสามารถในการคิดอย่างเป็นระบบ คิดสร้างสรรค์ ตัดสินใจแก้ปัญหาได้ และสร้างสรรค์ผลงานด้วยความภาคภูมิใจด้วยกิจกรรมเสริมประสบการณ์การเรียนรู้ และกิจกรรมการเรียนรู้สู่กระบวนการวิทยาศาสตร์ มาตรฐานที่ 2 การบริหารจัดการสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย โรงเรียนบ้านเกิ้ง มีหลักสูตรครอบคลุมพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน สอดคล้องกับบริบทของท้องถิ่น การออกแบบการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่เน้นการเรียนรู้ผ่านการเล่นและลงมือปฏิบัติ ตอบสนองความต้องการและความแตกต่างของเด็ก ส่งเสริมให้ครูอบรมสัมมนาเพื่อให้มีความเชี่ยวชาญด้านการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ จัดสภาพแวดล้อมและสื่อเพื่อการเรียนรู้อย่างปลอดภัยและเพียงพอ จัดมุมประสบการณ์ที่หลากหลาย มีสื่อการเรียนรู้ เช่น ของเล่น หนังสือนิทาน มีสื่อเทคโนโลยี สื่อเพื่อการสืบเสาะหาความรู้ และมีระบบบริหารคุณภาพที่เปิดโอกาสให้ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการวิเคราะห์ และนำผลการประเมินที่ได้ไปปรับปรุงและพัฒนาเด็กต่อไป มาตรฐานที่ 3 การพัฒนาคุณภาพการจัดประสบการณ์การเรียนรู้เด็กปฐมวัย โรงเรียนบ้านเกิ้ง มีการวิเคราะห์ข้อมูลเด็กเป็นรายบุคคล มีการจัดทำแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ และใช้แผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ จากการวิเคราะห์มาตรฐานคุณลักษณะที่พึงประสงค์ในหลักสูตรสถานศึกษา สร้างโอกาสให้เด็กได้รับประสบการณ์ตรงจากการเล่นและปฏิบัติอย่างมีความสุข จัดบรรยากาศและสภาพแวดล้อมในห้องเรียนที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีความสะอาดปลอดภัย อากาศถ่ายเทสะดวก ใช้เครื่องมือประเมินพัฒนาการเด็กด้วยวิธีการที่หลากหลาย ตามสภาพจริงที่ครอบคลุมพัฒนาการทั้ง 4 ด้านได้อย่างเหมาะสม ผลการพัฒนาคุณภาพ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่ 1 ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านเกิ้ง ใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่หลากหลาย เน้นให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม มีกระบวนการเรียนรู้ที่ฝึกทักษะ การคิด การปฏิบัติจริง และจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน มีโครงสร้างหลักสูตรที่เน้นการพัฒนาในทุกๆ ด้าน ส่งผลให้ผู้เรียนเรียนรู้อย่างมีความสุข มีคุณลักษณะและค่านิยมที่ดี ตามที่สถานศึกษากำหนด มาตรฐานที่ 2 การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านเกิ้ง พัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามเกณฑ์มาตรฐาน มีการบริหารจัดการศึกษา ตามนโยบายของผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่น เขต 2 ผู้อำนวยการสถานศึกษา มีภาวะผู้นำทางวิชาการและบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล ส่งเสริมให้ครูใช้สื่อ และเทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมให้ครูเข้าร่วมอบรมสัมมนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครูภายในศูนย์เครือข่ายสถานศึกษา และระดับเขตพื้นที่การศึกษา นำความรู้มาพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อผลลัพธ์ที่ดีของผู้เรียน จัดทำแผนเผชิญเหตุ แนวทางป้องกันโรคต่างๆ จัดให้มีภาวะโภชนาการที่ดี น้ำดื่มที่สะอาด สถานที่รับประทานอาหาร ห้องน้ำที่ถูกสุขลักษณะ ตามนโยบาย สุขาดีมีความสุข จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยมีการนิเทศติดตามประชุมครู ผู้ปกครอง และคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อหาแนวทางปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาต่อไป มาตรฐานที่ 3 การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านเกิ้ง มีหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ และแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ ที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน และเข้ากับบริบทของสถานศึกษา มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ที่หลากหลาย ตามตัวชี้วัดระหว่างทางและปลายทาง มีการ PLC นำเสนอ สะท้อนปัญหา และหาแนวทางแก้ไข เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ จากการพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ ส่งผลให้ผู้เรียนมีทักษะด้านอาชีพจากกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน มีทักษะด้านวิชาการจากการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ดังนี้ 1. กิจกรรมการแข่งขันการวาดภาพด้วยโปรแกรมเพลงประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ระดับชั้นม.1 ถึงม.3 2 กิจกรรมการประกวดการขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ระดับชั้นม.1 ถึงม.3 3 กิจกรรมการเขียนเรื่องสั้นภาษาอังกฤษ Pictorial Writing ระดับชั้นม.1 ถึงม.3 4 กิจกรรมการแข่งขันพูดภาษาอังกฤษ Impromptu Speech ระดับชั้นม.1 ถึงม.3 และโรงเรียนบ้านเกิ้งมีทีมฟุตบอลบ้านเกิ้ง FC Academy ซึ่งได้รับการอนุมัติใบอนุญาต Academy จากสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ระดับเหรียญทองแดงความภาคภูมิใจของสถานศึกษาคือ มีนักกีฬาฟุตบอลผ่านการคัดเลือกในโครงการค้นป่าหาช้างเผือก โดยสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ระดับภูมิภาค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจำนวน 6 คน